ได้ยินเสียงกลึกกึกกักกลึกกึกกักนะ เหลียวเบื้องนะท่านเห็นอยู่ แล่นทุกคนตัวบักใหญ่นะ อูดนะไปนะ
อูดอูดก็ขึ้นนึกกันเฮาตอนเฮ็ดก่อไฟถิ่มถิ่มลงก็ขึ้นเนื้อนได้
เอ่อ หมอเขียนว่าเสื้อดังไฟง่ายอยู่เพราะว่าไม้แบบมันเป็นเส้นนะนะไม้แบบมันหักลงแล้วละครึ่งหนึ่ง
ก่อนี่เคย
ใส่มวยอูดลงเบิง อูดกับจักละอ้อมีอ้อได้โกนทั้งหลุมกับมันมีมีเด้
บ่ให้มันเงืองออกมาหั้นนะ ตอกตัวนี้ก่อน เอาไปว่าของแคบปึ๊บให้มันแคบอ่ะจบเด้ เด้อยู่โลดมานี่ เวลาเกาะ
กับทักทายสบายดีและกาสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวเพชรแสนสนะมื้อนี้กะ สิได้ออกหาของอยู่ของกินคือเก่าได้พี่น้องเอ้ยคือค่อยกะเดินทางออกมาวิทย์บอลแล้วล่ะเดินทางออกมาเมื่อกี้นี่กะ เห็นนกสองโตกำลังเซิงเดี๋ยวอยู่พี่น้องเอ้ย จนจะเย็บนะเมื่อกี้เนี่ย แต่กะ ค่อยกระตกเจอพ่อคอยนะนกใหญ่ทุกคนนะ นกโตงโคกสองโต พอดีมันไปพร้อมประมาณว่านึงนี่ละไม่ได้ซ้ำนะ เดี๋ยววันนี้กะสิได้อ้อหาของอยู่ของกินนะ สิได้หรือไม่ได้กะเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งอีกเทื่อนึง อากาศช่วงนี้กะสิประมาณนี้ได้อพี่น้องเอ้ย ครึ้มฝนแล้วกะมีลมนำ แล้วกะมีแดดได้น้อยนึงแดดมีแห้งไปเลยนะ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งว่าสิได้หรือไม่ได้มื้อนี้นะ ทางทีมงานกะ ผู้อ้อผู้ยั่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ้อหาลาดเบิ่งหมูพี่น้องเอ้ยยามแรงๆ หมูกินมะกะบกนะซ้ำคำ สิไม่ได้ไปหา เบิ่งนกกินมาให้ได้มื้อนี้ได้ หาเลาะเบิ่ง หมูก่อนหาลูกเลาะเบิ่งเนื้อใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ย เคยนะ เกี้ยวคักอะไรพี่น้อง นี่เป็นตูดคักอะไรนะ โอ้หายกว่าลูติ่ง ลูดอยู่ สุดยอดเลย มื้อนี้นี่นอกจากหาจอบเบิ่งหมูกินมากระบกเลยก็หาจอบเบิ่งกระเหาะพร้อมพี่น้องเอ้ย กระเหาะตามต้นมากระบกนั่นแหละ ตกแล้วตัวหนึ่งทุกคนเลย นกได้ตัวนี้นะ เก็บเมิดนะคอยนะเห็นเพื่อก็เอา ว่าจะจอบแต่หมูก็ย่านได้จำแจวพี่น้องเอ้ย นกจะมันมากินเพื่ออยู่มุงนี้นะ แซวๆอยู่ ตัวแรกก็สิเป็นนกปิดปลิวหอนจุกพี่น้องเอ้ย ว้าทุกคน ไม่หัก ทุ่มลงไปก็จนแรงคืนเมื่อกี้นะ งาดอกนะ ตกใจหมดเลย โอ้ ลมแห้งไอ้พี่น้องเอ้ย กับมืดฝนนี่มีเยอะเห็นหงไปเลยแหละ ที่จริงก็ยังไม่เยอะค้ำไปเลยดอกแต่มันมืดแห้งก็แล้วนะมืดฝน กระหอกทุกคน กระหอกห้องนะ พี่โคว่ามันโถงเปล่ะนะ มาไม่ทันฮอดซ้ำทุกคน มิดจัดนะ มันมิดก่อนจะมันอยู่มงเลย โอ้ยมื้อนี้นี่อากาศไม่เป็นเจอพี่น้องเอ้ย ลมแห้งก็ละเห็นกระเหาะสามโตละ มันไปน้ำล่มโซลายละ จะมันไปนั่นเลยบิฮุจักเลย ก็เลยใส่นกไปอีกบาทหนึ่ง นกปิดไปลิ่วพี่น้องเอ้ย เอาพอได้กินแรงนี่นะ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็ไม่ได้เลอะได้คอยนะ เนื่องจาก มันมีได้เพื่อแล้วเด้ จะตกมุงเลยเนาะ เริ่มค้ำแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอนี้ได้ยินเสียงกระลึกกึกกักกระลึกกึกกักนะ เหลียวเบื้องหน้าท่านเห็นอยู่ แล่นทุกคนตัวบักใหญ่นึง กระดับกระดับกระดับขึ้นไปเฮาโกนนะ ไม้ มันเป็นไม้ปลายกุดพี่น้องเอ้ยไม้หักแล้วนะ เดี๋ยวสิ เยี่ยมเบิ่งก่อนว่า โกนเลิกสำเลอไปแต่เอาได้บ่นะ นี่ก็เยอะค้ำแล้วพี่น้องเอ้ย คอยเอาเสงไปเลยนะ เบิ่งเสือแล่นกลางกายกลางกายขึ้น ท่านเห็นน้อยหนึ่งนะ ตัวนี้แหละไม้กุดนี่แหละ ไม้ลำใหญ่ๆนี่นะทุกคน แต่ มันกุดแล้วนี่ ส่วนหนึ่งลงอยู่พี่เลย เดี๋ยวสิพี่ขึ้นเบิ่งก่อนนะ ขึ้นมาฮอตเทิงเลยทุกคนนะ เดี๋ยวสิ ยังโคมหาก่อน โกนเลิกบนนี้เลย มันเป็นโกนอยู่ได้ โอ้โกนเลิกแห้งทุกคนนะ เดี๋ยวสิลง อ่าพิอยู่หลุมนะ เดี๋ยวสิอัดฟดไว้แล้วก็ อ่าบางที่โซนทีมงานมาเจาะหรือว่าลงไปพิ เจาะอยู่หลุมพูดทุกคนเพราะว่าโกดมันน่าจะหอดเงานะ ขึ้นมาเทิงพิกะ ถือว่า มีสูงไปเลยทุกคนนะนี่ แต่กะเคิงเคิงไม้แหละว่าเสื้อนั้นก็ได้ เพราะว่าไม้นี่มัน หักได้ไม้ตัวนี้นะ พอดีว่าค่อยท่านเห็นแต่แถวขาแถวแอวมันกับห่างมัน แลดนะนะ ทุกคน เดี๋ยวซิเมอร์โซนทีมงานมาเจาะก่อน เพราะว่าเขาจะเจาะผู้เดียวกะ มันจะมืดแล้วกับมีดค่อยน้อยก็ละต้นไม้ต้นไม้บักใหญ่หนึ่งนะ ต้นไม้มีแมนต้นไม้น้อย เฮาไปนี่กะจักละเจอทีมงานจักบ่อแล้วทุกคนนะ คือออกมาแตะป่ากะ ยังมีมืดได้ เนื่องจากตะเว้นกะหากระตกดินนะ เดี๋ยวลุ้นเฮาเบิ่งว่า ทีมงานเฮาสิเฮามาหรือยัง หรือว่าสิมานหรือมีมาน ทางทีมงานก็บีเห็นเพื่อจะคนเลย ยังมีเฮามาทุกคนนะ แล่นก็เฮิรนมันอยู่หันมันมีลงดอกพี่น้องเนื่องจากเยอะคำแล้ว เดี๋ยวสิหาดังฟืนดังไฟ นึ่งข้าวทาทีมงานก่อนนึ่งข้าวแล้วก็ทาสุบนเฮามากะ สิได้ออกไป เจาะเอาแล่นทุกคนนะ หมอดมาละไฟกะ
ลมกันแอมแอมอยู่ ลมกับไผ่
โอ้ยทุกคนเลย ออกไปมื้อนี้กะ คือว้าวและอากาศมีเป็นเจอไปเลยนะ มืดฝนและกะลมค่อนข้างจะแห้งนะ
เห็นแล้วก็หอกนะ
อ่ะ
อันนั้นมันลมฝนอู่อู่มันจักไปใส่
โอ้
โอ้ย
มันไปน้ำลมเนาะคอยก็เห็นสามตัวกะหอน
เอา บ่ปบก็บ่ได้มากมากอันนั้นก็วกล้นใส่หัว
<laughs>
<laughs> สำเลวเสือกวับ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 โจ <laughs> จัวหมู่ไปบ่ถือเก๊กนัวจับเจือ
โอ้
สิว่าหัวจะแตกเลยดอกคือลมมาเหมือนแห้งเลย
ทางทีมงานกะเบาถำเพิ่นเฮามาก่อนนะดังไฟบิทันติดซ้ำพี่น้อง เบาถำเพิ่นเฮามาพอดีเลย เนาะหมานอยู่วะ
ได้ตัวหนึ่งมันนี่นะ
ตัวหนึ่ง อันนี้เออ
นกกระตงโคก
นกกระตงโคกตัวหนึ่ง
อืม
นี่คอยก็ได้สองพอได้แก้ว
อ่า ถือว่าลื่นคอยตัวหนึ่งเจ้า
แต่ของค่อยสองตัวก็มีซ้ำตัวหนึ่งเจ้าได้ พอดีว่าหาพี่เลยมีเห็นทรงนี้ มื้อนี้เนาะลมแห้งก็ละค่อยว่า
เอ้าก็หอกเขา
เฮา
กำลังเข้าไปกองมันนะพี่เนมาเนี่ยเด้อวะ ลมมามันมากระบกล่นสิหัวหมูไปแล้วมันเปล่า
<laughs> ซ้ำเอ็ดซึกเนาะ
ซ้ำเลี้ยวเสือกล่นนี่ป๊อตัด
โป กับ
ตัด
มืดนะค่อยว่านะเฮาไปแล้วก็มืดอะไร
มืด มืดแล้วเขาไป
ที่จริงนะสามโมงอยู่ก็ยังมืดสามโมงสี่โมง
ก็ ไปเห็นแล้วก็หอกนะไตอยู่เทิง นะเออพอดีแล้ววะจอบจอบไปจนว่าฝ่าลมมาหลด ซ้ำเลี้ยวเสือกมันลุกเปล่าเปล่าลงมาว่ากันก็เซ็ตหัวแตกมุมหัวแล่นนี่ที่นั่นนี่ก็ได้
เออ เออข้อยก็งาไม้เจินมองหันโอ้ข้อยว่ากราบลงไปแล่นถอยหลังแล้วคอยแบบมันกำลังจะเจินนะนะแบบได้ยินเสียงมัน
โอ้ มันมืด มันมืดโพดลมโพด
เจอ
ย่าน
ก็เหาะสามโตบิได้จักโต แต่คอยจะโซนจะไปอยู่ได้นี่นะ
ไปเด้อ
ไปบ่เจาะแล่นได้แบบนี้นะ
ไปแล้วคันเป็ดตะเจาะได้นั่น
เจาะหรืออูดบ่ค่อยขึ้นเบิ่งเลย หัดต้นไม้เสียใหญ่อหรือหามันเป็นไม้แบบ
เออ
ไม้ที่ ตายแล้วนะไม้ดอกแล้วนะหาดอกก็ไม่ดอกไปเลยได้ไม้ตายแต่ซื้อได้ไม่ไม่ไปเยี่ยมเยี่ยมเบิ่งเข็นเป็นตาเจาะ
รอฟัง ไกลบ่
โมนะเข้มบอนนี่แหละคอยว่าพออูดก็อูดนะไปนะ
อูดอูดก็ขึ้นนึกกันเฮาตอนเฮ็ดก่อไฟถิ่มถิ่มลงก็ขึ้นเนื้อนได้
เออ บ่เห็นว่าเสื้อดังไฟง่ายอยู่เพราะว่าไม้แบบมันเป็นเส้นนะนะไม้แบบมันหักลงแล้วละครึ่งหนึ่ง
คอยเคยอูดน้ำเขาออกคือกัน
โอ้
บุออกมาโลด
อ่าไปลองเบิ่งไปซะ
ไป
อย่ามันค้ำกว่านี้ไฟกะติดแล้วล่ะแต่แล้วจังมามาจังนึ่งข้าวกันเนาะ
อืมมาที่หนึ่ง
ไปก่อน คอยว่าจะเจาะแล้วอยู่เจาะผัดมีดน้อยก็ละคอยยันมีดคอยบูมคอยก็เลยบิเจาะ
ผม เออ ผม
เอาทุกคน
มันทาง
สิได้ไป เจาะเบิ่งแล่นอูดเบิ่งแล่นก่อนตัวใหญ่เติบได้คอยเห็นแถวห่างมันจะซื้อได้แถวห่างมัน แถวหลังๆมันแถวแอวมันประมาณโลนึงน่าจะได้แล่นนะนะกะเบิ่งนะ ฮะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวจริงนะว่าสิได้น้อยหรือใหญ่สำเร็จเห็นว่าเสือเอาได้ก็เอา ทุกคนพอมาฮอดแล้วก็ ที่แรกว่าจะเจาะนะแต่ ไม้มันแข็งโกนมัน โกนมันหนาได้นะก็เลยเจาะไปเทื่อนึงแล้วก็ เมยแล้วก็หญ้าทุกคนนะก็เลยมาอูดเบิ่งนะ นี่ ใส่เมยอูดลงเบิ่ง อูดกับจักละอ้อมีอ้อได้โกนทั้งหลุมก็มันมีมีเด้มีมีโกนซอดเข็นเฮาอูดทั้งเทิงลองเบิ่งนะเข็นมันมีอ้อแล้วก็ มีได้พี่น้องเลยเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งน้ำเดียวอีกเทื่อนึงนะ โซน ทีมงานกะอยู่หลุมพุ่นละ ค่อยขึ้นมาอูดอยู่เทิงพี่ โอ้ยทุกคนเมยอูดเลย น่าจะผิดหวังแล้วแลนก็ได้ ไม่ได้ก้อยแลนสำนักธรรม
อืม
โอ้ย
มันสิก่อยฉันได้
มีอ้อพี่น้องเอ้ย
มันบ่ออกแล้วแล้ว
ไม้เป็นไม้หนานะ หรือว่ายังสิออกบ่ ยังสิออกก็เมยเลย
ไม่ถ่าแล้วเนาะ
เมยทาเลย เมยทาแล้วเมนูแล่นนี่คือสิบ่ได้เลยล่ะ ดึงเบิ่งอุณหภูมิมันก่อนเคอนี่ถึงดินก็มันนี่โอ้ยทางหลุมเย็นจ้อยๆ
อ่าน
ไฟ
ไปบ่ถึง
บิเทิงไฟมีฮอดมัน เคอนี่มันอยู่นะ อันนี้นะเคอนี่ฮอดขี้ดินพวกนี้น่ะอุ่นประมาณครึ่งเคอนึง
อ่านมันฮ้อนมันยังบอกเนาะ
นั่นแหละแลนจังเสยอยู่นะภารกิจเฮากะถือว่าล้มเหลวนะ จะได้เดินทางกลับบ้านก็แบบนี้นะเข้าก็เยอะ หมดแห้งเลยพี่น้องไง ก็ เนื่องจากขึ้นไปเจาะแล่นเห็นว่าเสือได้แล่นเสือใครได้เดาะพอได้มีแห้งยางได้อันนี้เสือ ใครได้แต่มันเคอบอนนะอ่ะทุกคนนี่กะเฮากะได้เฮามาฮอดบอนแล้วได้ทางเขาเบาใจกับเบาไม้เพิ่นกะเฮามาเลย
ไก่มูถือแล้วบัดนี้เป็นบ่ได้บ่
เสียงปืนยิงปบไปเชื่อว่าเจ้าเลย
ในผ่านเพิ่นกะ มานอยู่ได้มื้อนี้ก็ได้
เพิ่ออยู่ใกล้ๆ
ได้ นกเป่าตัวนึง
พอตัวนึงต้นไม้ให้หั่นแหละ
แล้วก็ กะในนี่ก็อยู่ต้นไม้ให้บ่
อยู่ทางฮะ
โอ้
ทางมาฮะ
กะในอีกตัวนึงแล้วก็นก จัดดงอีกตัวนึง ส่วนคอยกะ ได้นกจัดดงตัวนึงกับนกปิดปลิวหอนจุกตัวนึงได้มีลาย
เอออันนี้บ่เคยนกจาดดงนะ
อันตัวมีหอนจุกจุกอันนี้
อันนี้นะ
เออ
โอ้ข้อยเห็นลายอยู่ข้อยบ่ได้เอามันนี่
ตัวนี้ใหญ่กว่านกอันปิดปลิวหอนจุกนะ
มันมุนอันนี้นะบอก
มื้อนี้กะได้เนื้อประมาณสองสี่ หกได้หกโตนะ
พอแล้วขวไอ้ผักขวนกน้อย
เออนกนกน้อยได้เยอะ
ใหญ่แหละ แล้วเราแกงกาบคือ
อ่ะทุกคน
เรื่อยๆนะ
น่าเสียดายก็คือเฮาเอาแล่นไม่ได้นะแต่ ในผ่านไม้เพิ่นสิไปเบิ่งอีอยู่ เพิ่นว่ากินข้าวแล้วแหละพาไปได้วะ ก่อนอื่นก็สิได้หาเฮ็ดของอยู่ของกินกินข้าวก่อน กระโตก็มีแต่เห่อพี่น้องเอ้ย
เออมาเขาก็
นอกจากเนื้อกะมื้อนี้ ทางทีมงานได้เฮ็ดตาบได้เฮ็ดตาบก็มีแต่โจโจทั้งหมด อันนั้นเด้ล้างเสื้อแล้วบ่โตอัน
ยังได้เอาเอาไหมเอาไหมไม่ใช่
ตีนมันนั่นนะ
ย่างย่างย่าง
นี่นะ
อย่าเป็นตะกินแล้วบ่
นะเห็นอยู่ดอกอันนั้นล่ะ
อ๋อ
โอ้
แกงเห็ดตาบก่อนพี่น้องไง
มองมันเด้มือเขาก็จนบ่ล้มเพราะนิ้วมือ
เพราะว่าเออพักถ้าพักหนึ่งนะพอดีก็มีมือเออพักหนึ่งประมาณนั้น นะ
ช้างมีร้อยเลย
มาที่พักมันก่อนอ่อนหนึ่งพักนะ
อืม เปิดเบิ่งก่อน
ว่าแตะเก้ามันง่ายครับที่ที่เจอฮักมันนะ
เปิดก่อน
เออ เจ้าเฮ็ดตัวนี้ให้มันแน่น อีกอย่างเจ้าเฮ็ดบ่แน่นนะมันบ่เข้าร่องมันตัวนี้มันมาเข้าเทิงพี่ เวลากิ้วนะไอ้ตัวนี้มันหลิบโลด เวลาเกาะฮะเห็นบ่ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันแก่ตัวนี้นะ เห็นบ่ อืมเออมันก่ายเจ้านั่นนะ
ก็เอา
มันก็ยังบ่คดด้วยเล็กอันนี้ก็ บ่เลย
กินแกงเห็ดตาบแล้วเนาะกินสมใจแล้วบัดนี้ซะ
อืมนั่นน่ะเล็กมันคดนั่นแหละ
นี่เป็นแกงเห็ดตาบเยอะแกงเห็ดตาบบ่เจ้านะ
โอ้ยอยากกินได้ดนนะ
โอ้คอยละเยอะก้อยแล่นพาเดี๋ยวไปเจาะแล่นโอ้ยได้ก้อยแค่แล้วอ่ะ
เอ้ยจักหน่อยค่อยพาไปจัดการ
รู้ทุ คอยได้ยอมมาได้
ค่อยจะพาไปเฮ็ด แน่นนะ
แกงเห็ดนี่ต้องโคไฟทุกคนนะโคไฟมีเฮอมันหาดคันไฟนะเห็นฮะมันหาดคันไฟแล้วอันตรายเวลาเรากินนะ
โง่บอกคนนี้นะ
ว่ายาวก็ดอก
ฮะบ่ถึงงูเราบอกว่าบ่ถึงเนาะ
มันเป็นแค่
ฝนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอาพักลงก็บันนี้นะ
อืม
มีหยอดพักนำได้
เอานะเอา เอาที่มัน
พักนะ
ใช้อันเล็กน้อยๆนะ
ลืมเค้กมาเที่ยวนี้นะพี่น้องเอ้ยโอ้ยหมอกับความมีงามพี่น้องเอ้ย
บ่พอไปงัวบ่บัดนี้
เบอร์เบอร์ซิมมันก่อน ซิมน้ำมันเอา
แล้วมันละ
<coughs>
ผมผมลง
ได้ละมัน ได้ก็
มื้อนี้มื้อนี้ถือว่าปลอดภัยเนาะไปกล้ามเลยเนาะไผกันเนาะ
ปลาตัวทุกคนเลยแซ่บขนาดนะ
คนคนเลย
มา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 เอานี่เลย
อันนี้วะ
อ่ะไกลๆนี่แหละมันยังสะดวกสบายต่อการย่างฮะนะ เอาวัดเดียวเนาะ
อืม
โอ
ความปุ๊บ
้ หอมปุ๊บแล้วก็
โอ้โถยใบใหญ่ขนาดเนาะ
ห่อ
พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแรงผู้แกงเห็ดตาบคักแท้นี่
อืม
ระวังกลางอันเห็ดตาบเด้อ
แซ่บหวานครับเนาะ หายตั้ง
เงินพร้อมแล้ว
เราบังบ่ออกบางอย่างเนาะตอนที่ดำนาเนาะ
ที่ไม่ใช้
มันก็เข้าไปเอาอีกงานเห็ดหลายอยู่
อืม
ไหนอยู่บ่
ผักนี่นะ
นั่นมาโบบ
ก็เห็นสิยอดมาฟัก
พี่เจ้า
นั่นแหละ
มาโบบก่อนเบิ่ง
มามาฟักจุ โอเคทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่ม ทางทีมงานก็สิได้โคเนอโคนกกันกับ อ่ากระไน เพิ่นสิปิ้งสำลาไว้นะส่วนคอยก็ เนื่องจากผ่านไม้เพิ่นจะไปเบิ่งแล่นเพิ่นมีเพิ่นเว้าเพิ่นน่าจะ เพิ่นคิดว่าน่าจะเอาได้บ่ได้เลย <laughs> ก็เลยพาเพิ่นไปเบิ่งนะ
ไปเบิ่งไอ้ไอ้ฮู้ก่อนนะว่ามันเป็นจังได
เออเพราะว่าคอยนะหมดความสามารถในการเอาละเดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งนะ พอจะมาฮอดพาดไม้เพิ่นขึ้นไปเบิ่งเลย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วก็ได้ ตกก็ตกแห้งอีกไม่ได้ตกคอยอีก จากเพิ่นละเว้าเลยดอกเป็นตาอยู่บ่บุ อยู่แต่เทิง คอยไม่ได้ขึ้นมาบัดนี้นะ ระหว่างนั่งท่านในพานเพิ่นขึ้น พี่เอาแลดนะ คอยก็ดังไฟฟิงได้ดังไฟฟิงอยู่เงาไม้นี่เนื่องจากฝนตกอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่ตกมีแห้งไปเลยนะเดี๋ยวถ้าลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาได้หรือเอาไม่ได้ ทางพุ่นก็ดังไฟคือเดียวละอยู่เทิงไม้พุ่นได้ ฟิงอยู่เพิ่นว่าถ้าคือมันลุกๆแล้วเพิ่นเยอะเฮ็ดแนวเลยก็มีจักน้ำเพิ่นแหละ เอาโอเคทุกคนคือซุมเฮากะสรุปเลยกะ แล่นกะบ่ได้ซ้ำได้ซุมเฮาเดินทางมาฮอดบอนแล้วละเดี๋ยววันนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก่อนหาอยู่หานอนก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่อีกเทื่อนึงสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายสำหรับการรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ